ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบหกเป็นไงบ้างครับมองกลางค่ะ
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
ก็ต้องบอกว่าจำนนต่อหลักฐานนะคะก็
อ่า
ก็ตั้งใจว่าจะปิดแต่ว่าอาจจะมีคนปิดไม่สนิทก็ต้องยอมรับไปค่ะ
เอ่ อ
แต่ว่าจะเริ่มถ่ายทำปีหน้าค่ะ
อ่าฮะเห็นว่าเขาไปขายสิงคโปร์ด้วยมันก็เลยกลายเป็นกระแสเนาะตอนนี้
เอ่อ
เออรายละเอียดไม่ทราบจริงๆทราบก็ตอนวันนี้เลยค่ะว่าอ้าวละสิอย่างงี้ใช่
อ่าอย่างตอนเขาติดต่อมามันรู้สึกไงความท้าทายของเราในเรื่องนี้
เออกับบทนี้เอง
ก็จริง ๆ ก็มีการคุยกันเบื้องต้นเนาะแต่ว่าก็ก็ยัง ก็ก็คุยกันเรื่องไทม์ไลน์เป็นหลักดีกว่าอะไรเงี้ยว่าเราจะถ่ายกันต้นปีหน้ากลางกลางปีหน้าอะไรเร็วๆนี้
อืมความเป็นแฝดมันยากไหมสำหรับเฟิร์นที่ต้องเล่นเป็นสอง character ในเรื่องเดียวกัน
ก็คิดว่าน่าจะยากค่ะคนไม่เคยเล่นแฝดเนาะก็ก็คงจะทำการบ้าน ก็คงมีเวลาเรียนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมอยู่แล้วค่ะ
มันมันกดดันไหมมันได้ความว่าบทมันก่อนหน้านี้เนาะเวอร์ชันก่อนๆมันก็ success พอสมควรเหมือนกัน
พูดแล้วเหรอ
จริง ๆ ก็กดก็กดดันทุกเรื่องที่เฟิร์นรับอยู่แล้วค่ะ
พูดจบแล้วเหรอ
ก็ไม่ กดดันมากๆทุกเรื่องอยู่แล้วดีกว่าไม่ได้แบบ อืม
แล้วเฟิร์นรู้สึกไงพอมันมีคำว่ารีเมคอีกแล้วอะหลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวแรงเงาอีกอะมันมันมันต้องเตรียมรับกระแสตรงนี้ไงบ้าง
กลัวภาพจำไหม
จำได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกค่ะ
ก็คือเราเตรียมสร้างภาพจำใหม่
เออ
ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ rerun กับ remake ค่ะแน่นอน
เออรู้สึกไงบ้างพอพอมันมันแบบว่าอีกแล้วมันกลัวคนดูเขาจะมีกระแสว่าอืมมันมีความน่าดูไหมเฟิร์นกดดันตรงนี้ไหม
ไม่แล้วค่ะ ชินมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าเปิด
เออ
ๆเรียกว่าเราเอาอยู่ทุกครั้งที่เราแบบว่ามาเล่นอะไรแบบนี้ไหมพอต้องแบบกลับมารีเมค
รับอะไรในรูปแบบใหม่
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ก็อยากทำให้ดีที่สุดเนาะเราได้รับโอกาส แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ เราก็จะรู้ว่าผู้ใหญ่หมายมั่นให้เราแบบทำอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
เห็นบอกว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นอะไรใหม่ๆในทันยุคทันสมัย
ก็ต้องรอดูค่ะ ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังมีการปรับแก้ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จริงๆเฟิร์นได้เคยดูเวอร์ชันเก่าไหม
เคยดูเป็นตัดนะคะอาจจะไม่ได้ดูเต็ม เพราะว่าแบบ
อ่า
มันยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างดูแล้วมันแบบสะใจหรือไม่มีอะไรท้าทายสำหรับเรา
คือได้ยินทุกคนพูดตรงกันว่าแบบถนนโล่งใช่ไหมคะ
อ่าใช่เพราะหลายคนมันมีภาพจำคือฉากตบหน้ากระทรวงหน้าพ
ใช่ อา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 
เราพร้อมไหม
ก็เดี๋ยวรอเป็นไปตามบทดีกว่าค่ะ เพราะหนูเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามันจะออกมาเป็นทิศทางไหนเนาะอะไรเงี้ย
เออแต่นอกจากมีเราสองคนแล้วตรงกลางก็คือเจดพิพัฒน์
เรื่องนี้ก็อยากให้ไปพูดคุยกับคุณเจตเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเจ้าตัวรู้หรือยังในส่วนนี้ค่ะ
เออแต่เรารับทราบแล้วเราว่าเราคือนางเอกเรื่องนี้
อาจจะยังไม่แน่ใจ
เออเขาบอกว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีโปรอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่
ยังมีโปรเจกต์ใหญ่
โป๊ดิ
อีกเรื่องอีกโปรเจกต์ใหญ่ปีหน้าของเราอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรที่มันโป๊ะไปแล้วอ่ะ มันไปทีละเรื่องก็พอไง
อ๋ออะไรนะ
ทีละเรื่องก็พอ
ๆเรื่อง
แต่ปีหน้าก็คือมีงานใหญ่อีกใช่ไหมสำหรับเรา
ค่ะ
อ่าฮะแต่เรียกว่าโอกาส
อุ้ยเสียงหัวเราะอืม
แต่เรียกว่าโอกาสสำคัญสำคัญวิ่งเข้ามาหาเฟิร์น
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะ
เยอะ
จริง ๆ ไม่ได้อยากมาแบบโอ๊ยไม่พูดพูดไม่พูดอะไรเงี้ยเลยจริง
ไม่ spoil ไม่อยาก spoil
ๆ แต่จริง ๆ อยากพูดค่ะ เป็นคนชอบพูด แต่ว่าอันนี้มันก็ก็ลำบากใจจริงๆ
ยังไม่ให้พูด
อันนี้ก็ต้อง
มันมีจำนวนเงินอยู่
อันนี้มันจำน นนต่อหลักฐานจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้จะโดนพูด
แต่ แต่อย่างไรคนบอกว่าสองเรื่องเรื่องเรื่องที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ต่อจากเรื่องเนี้ยมันน่าจับตามองมาก
จริง ๆ ตั้งใจมาแถทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเรื่องแรกมันไปไม่รอดแล้วค่ะ
อ่าอ่าเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับ
ในการแถเหรอคะเอาอ๋อ
ไม่ปีหน้าค่ะหนูต้องปรับตัวยังไง
เอาของปีหน้าค่ะ
เรียนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับเฟิร์นค่ะ
ไม่หลุดแล้วค่ะ
แป๊บนึงทำไมวันนี้ใบเฟิร์นตอบนิดเดียวเองอะ
พูดสั้นยังเลยค่ะ
นี่ม้วนกระโปรงอยู่นี่
เดี๋ยวมันหลุด
โอเค
เออแสดงว่าปีหน้าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับน้องแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
อ่าฮะมันท้าทายไหม
เรื่องผสมภาษามันไม่มีผลใช่ไหม
โอเคนะคะเฟิร์นว่าเฟิร์นทำได้ค่ะ โป๊ะวันไหนไม่โป๊ะนะคะ
เออเรื่องแสดงว่ามันโอเคใช่ไหมผสมภาษาเรื่องนู่นนี่มันทำได้หมด
ลองดูดีกว่าค่ะ ยังไม่แน่ใจอะไรเลยค่ะสักเรื่อง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเป็นนักแสดงทำไมทำหน้าเหมือนไม่เป็นนักแสดงเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะให้ฝากงานหน้า
ค่ะก็ฝาก srichand ด้วยนะคะ แล้วเราก็มี product ดีๆ แน่นอนค่ะ
ฝากติดตามโปรเจกต์
เออ เออ
โปรเจกต์ปีหน้าค่ะก็
แรงเงา
ค่ะ ตามนั้นนะคะ แล้วก็
อีกหนึ่งอันที่จะยิ่งใหญ่
อีกหนึ่งอันก็ก็ไม่แน่ใจไทม์ไลน์ค่ะ แล้วก็จริงๆมีหนังด้วยค่ะ ระหว่างนั้นใช่ค่ะ
เอาไม่หนักเอาเรื่องเอาเรื่องอ่า
ก็พูดอะไรไม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่า
เอาพูดทำไมวะ
เราๆปีหน้านะคะ
เออยิ่งใหญ่ปีหน้าคือไม่มีคิวไปไหนเลยไม่ว่างแล้ว
โอ้ยรับได้อีกลองติดต่อดูก่อนค่ะ
เออ
แต่ว่าขอโปรเจกต์ที่แบบเฉลยได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อึดอัดใจมาก
เอออันนี้ก็คือทั้งทั้งทั้งอีกสองอีกสองโปรเจกต์ก็คือพูดไม่ได้
เพราะว่าโดนโดนโปรเจกต์ที่ต้องปิด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหนูเก็บความลับไม่เก่งนะคะ แล้วก็ลำบากมาหลายสัมภาษณ์แล้ววอนครั้งหน้านะคะ ขอแบบพูดได้เลยอะค่ะ
ก็คือเปิดตัวมาเลยเหรอ
เพราะจริงๆแล้วนักข่าวจี้มากนะคะ ต้องเข้าใจคนด้วยวอน
ถามเป็นการเล่าสู่กันฟังไม่ได้จี้
มาวอนวอนด้วยค่ะเพราะนักข่าวจี้มาก
แต่เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้
ฝากแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะคะ เฉลยได้เฉลยเร็วดีเลยค่ะ
ได้เลยก่อนออกงานเนาะ
ฝากไปถึงแพลตฟอร์มด้วยค่ะ ตอนนี้ร้องทุกข์นะคะ
อ่ะโอเคค่ะ insert ค่ะ
ไม่พี่พัดพี่พลอยไปเรื่องไหม
หยุดพูดค่ะ insert สวย
ไปเรื่องไหม เขาบอกว่าความเขาเราตกไปในนี้ความสวยด้วยมือเรา
เออที่เป็นพ็อปถือโฟมถืออะไร
ล่าสุดที่ถ่ายแฟชั่นแล้วเราถือพร็อพเ
อ๋
เอง
อง
ๆอ่า
อ
มันเป็นไวรัล
ตอนนี้ในหัวไม่มีอะไรแล้ว
อ่าโอเคโอเคใช่
ในหัว
ไม่ได้
ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดไม่เป็นไร
โอเค ค่ะ ก็จริงๆ เป็นคน enjoy กับการถือ reflect เฉยๆ ค่ะ เป็นความสามารถที่สอง แต่จริงๆ ก็มีทีมงานคอยช่วยอยู่ครบครันค่ะ
เออ แต่รู้ไหมว่าความสวยอันนั้นมันเป็นไวรัลมากเลยค่ะ
คนก็บอกว่า
จริงเหรอคะ
เออ
เราแบบว่าทำเองได้เองหมดเลย
จริงๆ ถ้าทุกคนลองถือดูโฟมมันไม่ได้หนักค่ะ ทุกคนทำได้หมดค่ะ แต่หนูก็แค่เอามาลงอวดไปเฉยๆค่ะ
เออแต่คือก็เสริมเสริมความสวยของเราได้แบบ
ก็เป็นการแบบเออทำงานให้ enjoy สนุกสนานค่ะ ยังไม่หายพิรุธเลยเอาจริงๆ พันหมดแล้วตรงนี้นะคะ
อันนี้ไม่ต้องกลัวหลุดโป๊ะ
อันนี้คนละเรื่องใช่ไหม
โอเค มันไม่ไปไปแล้วสมองไปแล้วค่ะ
เอออ่ะโอเคค่ะ
โอเคเธอ
วอนนะคะ
แป๊บนึง